เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ท่านผู้ชมคะในการเข้าค่ายยุวชนอโศกสัมพันธ์ ที่มีการรวมตัวของโรงเรียนสัมมาสิกขาทุกโรงเรียนนั้นนะคะ ก็มีกิจกรรมในการบูรณาการการศึกษาศีลเด่นเป็นงานชาญวิชาอยู่โดยตลอดเลยค่ะ รวมทั้งถึงกิจกรรมสันทนาการนะคะ ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความสนุกสนาน หรือการผ่อนคลายเท่านั้นค่ะ ยังมีประโยชน์สาระอีกด้วยค่ะ
เวลาเล่นเล่นกิจกรรม เราสามารถที่จะเล่นให้สนุกสนานได้ แต่ของเราจะไม่มีเรื่องของคำพูดคำจาที่สองแง่สามง่ามนะคะ แล้วก็เรื่องของทางกายก็จะพยายามจะไม่ให้ตึกเนื้อต้องตัวกัน ซึ่งถึงแม้ว่าเราไม่มีทั้งสองอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะเล่นให้สนุกสนานได้
กิจกรรมแต่ละวัน มันก็เครียดอยู่แล้วค่ะ คือ บางครั้งตื่นมาก็ฟังเทศอะไรเงี้ย เช้าเกือบทั้งวันก็ทำงานอะไรเงี้ยเราก็เลยช่วงเที่ยงก็เลยมีคลายเครียดบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยทำสันทนาการให้น้องๆได้เล่นค่ะ
ในการพูดและการสื่อสารให้เขาเข้าใจว่าเราเออพยายามสื่อออกไปนะ เธอเข้าใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นขบวนการกลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีน้ำใจต่อกันค่ะ
กิจกรรมการสันทนาการของกลุ่มโศกแต่ไม่โศกที่ได้รับหน้าที่เป็นผู้พาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทำกิจกรรมในวันนี้ เป็นการละเล่นแบบไทยเดิม ซึ่งมีทั้งงูกินหางที่ทางกลุ่มได้เปลี่ยนชื่อเป็นหนอนกินผัก เพื่อให้เข้ากับนักมังสวิรัติอย่างนักเรียนสัมมาสิกขา และการกินวิบาก ทั้งสองการละเล่นนี้เป็นศีลเด่นเป็นงานชันวิชาได้อย่างไรนั้น เราไปฟังกันค่ะ
ทักษะในการแบบ ในทางด้านสุขศึกษามากกว่าค่ะ คือการออกกำลังกายการสามัคคีใช้ชีวิตประจำวันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อความสามัคคีในหมู่กลุ่มค่ะแบบแล้วเอ่อการวางแผนอย่างเงี้ยค่ะแบบเวลาเราเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องมีการวางแผนว่า เอ่อคนนี้ทำอันนี้คนนี้ทำอันนี้คือถึงจะชนะอะไรทำนองเนี้ยค่ะ ได้ฝึกสติสังวรระวังค่ะเรื่องศีลนะคะคือเล่นอย่างนี้เล่นเป็นกลุ่ม แล้วก็เราก็เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็สังวรระวังเรื่องศีลข้อสามค่ะ
คือการละเล่น คือ เป็นสิ่งที่เล่นเพื่อผ่อนคลาย สนุกสนาน เล็กๆน้อยๆ นะ ก็เท่านั้นเองเป็นการออกกำลังกาย ไม่ใช่เป็นการละจริง แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองอะไรมากมายไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายก็ คิดแล้วก็ ทำเอาสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเองเนี่ย ซึ่งก็ประโยชน์สูงแล้วก็ประหยัดสุดเพราะเป็นช่วงแค่ผ่อนคลายจากการงานช่วงนี้เวลาสั้นๆเท่านั้นเอง การละเล่นก็คือการละเล่น ถ้าการละเล่นเมื่อไหร่มันเป็นอาชีพเนี่ยมันจะมีปัญหาสังคมตามมาซึ่งที่สังคม ก็คงไม่เข้าใจง่ายเพราะว่าทุนนิยมที่เข้ามาแสวงหาผลกำไรจากการละเล่นเนี่ย นะ เขาก็เอาสิ่งที่คนเราเนี่ย ชอบบันเทิงแต่ว่าขาดสาระประโยชน์ ตรงจุดนี้ มันเลยการละเล่นไปมาๆก็เลยกลายเป็นมอมเมา เยาวชนนี่ไม่ใช่เพราะเยาวชนนะ <laughs> แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็พลอยหลงไหลไปด้วยเหมือนกัน
ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชม กิจกรรมสันทนาการนะคะ ของยุวชนอโศกสัมพันธ์ไม่ได้มีแค่เพียงความสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังมีสาระและบูรณาการสิ่งเด่นเป็นงานชาญวิชาอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพราะว่าสัมมาสิกขานะคะ มีการเรียนการสอนแบบใช้ชีวิตจริง ไม่ใช่เพียงอยู่ในห้องเรียนเล็ก ๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ จึงได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์สิ่งดีๆนะคะ ในทุกๆกิจกรรมค่ะสำหรับวันนี้นะคะจีก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะเจริญธรรมค่ะ